สมฐานะสะใภ้สิงห์อันดับ 1 นุ่น วรนุชเปิดใจหมดเปลือกซื้อทองคำเก็บไว้ทีเป็นกิโล เรียกได้ว่าคงแทบไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวที่มากความสามารถอย่างสาวนุ่น วรนุช ภิรมย์ภักดี เป็นนักแสดงชาวไทยเป็นบุตรสาวของปรีชา
คู่กับนุติเขมะโยธิน
วงษ์สวรรค์กับระเบียบ วงษ์สวรรค์เข้าสู่วงการบันเทิง โดยการชักชวนของแก้ว พรีเมียร์และแสดงละครเรื่องแรกคือปอบผีฟ้าทางช่อง 7 เมื่อปีพุทธศักราช 2540 คู่กับนุติ เขมโยธิน โดยด้านชีวิตคู่นั้นสาวนุ่นได้จูงมือต๊อด ปิติ ภิรมย์ภักดี ทายาทอาณาจักรสิงห์อันยิ่งใหญ่แต่งงานกันไปเมื่อปี 2552 อย่างยิ่งใหญ่คู่นี้เจอกันเพราะบริษัทที่ หนุ่มต๊อดทำงานด้วยนั้นเข้ามาเป็นสปอนเซอร์การประกวดนางงามที่นางเอกสาวเป็นพิธีกรในงานบวกกับฝ่ายชายก็ชื่นชอบ สาวนุ่นมานานจึงค่อยๆปลูกต้นรักซะจนงอกงามและได้แต่งงานจวบจนใช้ชีวิตคู่กันในปัจจุบัน และล่าสุดนุ่น วรนุชนั้นได้ออกมาเปิดใจถึงการทำธุรกิจกลางรายการชื่อดังเป็นครั้งแรกโดยสาวนุ่น นั้นได้เล่าว่าการเข้ามาเป็นสะใภ้บ้านภิรมย์ภักดีหลังแต่งงานกับต๊อด ปิติไม่ใช่ใครใครจะคิดว่า ตนเองนั้นตกถังข้าวสารแต่ตนเองก็ยังต้องทำงานละครทำธุรกิจเหมือนเดิมนุ่นเล่าว่าชีวิตตนเอง ทำงานตั้งแต่สมัยก่อนจะซื้อทองตั้งแต่บาทละ 8,000 เริ่มจากวันเกิดตัวเองไม่รู้จะซื้ออะไรให้ตัวเอง รถก็มีแล้วคอนโดก็มีแล้วเลยซื้อทองแรกๆซื้อก้อนเล็กๆต่อมาก็ซื้อเป็นกิโลตอนนี้ขายไปหมดแล้ว ช่วงทองราคาสูงมากกำไร 4 ล้านต้องขายด้วยกลไกตลาดนั่นเอง